สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเช่อร์นุ่นนะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน EP ที่ 60 นะคะ ในหัวข้อคอลลาเจนคืออะไรนะคะ ก็ในหัวข้อนี้นะคะ นุ่นก็ได้ใช้คอลลาเจนด้วยนะคะ คืออยากจะแชร์ว่านะคะ ความประทับใจส่วนตัวแต่ก่อนเนี่ยนะคะ จะมีพวกรอยนะคะ เป็นรอยตีนกานะคะ ทั้งที่แบบอายุยังไม่ถึง 30 เลยเนาะ แล้วก็จะเป็นแบบเป็นริ้วตรงมาตรงเนี้ยนะคะ ไม่มั่นใจว่าหลายๆคนมีเหมือนกันไหมนะคะ ทีเนี้ยค่ะ ใช้ไปประมาณสักประมาณเดือนหนึ่งนะคะ พวกนี้มันเริ่มแบบว่าจางลงนะคะ มันเริ่มจางลงแล้วผิวหน้าของเรารู้สึกว่าฟูขึ้นนะคะ เนียนขึ้นเด้งขึ้นนะคะทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ ไอตัวคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนเนี่ยมันถือว่าเป็นโปรตีนนะคะที่มีมากที่สุดในร่างกายของเรา ถ้าคิดก็คือคิดเป็น1ใน3ของโปรตีนทั่วร่างกายเลยนะคะ คอลลาเจนนะคะมันจะเป็นส่วนประกอบสำคัญของพวกผิวหนัง ผมเล็บกระดูกนะคะ พวกกระดูกข้อต่อกล้ามเนื้อเส้นเอ็นพวกนี้ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะคอลลาเจนเนี่ยนะคะก็ยังพบในส่วนอื่นๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดกระจกตาฟันพวกนี้นะคะ จริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยสามารถสร้างคอลลาเจนเองได้ แต่ในคนที่มีอายุ 25 ปีขึ้นไปเนี่ยร่างกายจะผลิตคอลลาเจนได้น้อยลงนะคะ พวกเส้นใยคอลลาเจนก็จะอ่อนแอลง สัญญาณอย่างหนึ่งนะคะที่มองเห็นชัดเลยว่าเฮ้ยเราขาดคอลลาเจนนะคะ ก็คือผิวของเราเนี่ยเริ่มไม่เต่งตึงแล้วนะคะ ความยืดหยุ่นก็เริ่มน้อยลง อ่อนนุ่มน้อยลงนะคะ แล้วที่สำคัญมีอาการปวดตามข้อตามกระดูกอ่อนนะคะ ในอายุที่แบบว่าลดลงด้วยนะคะ คอลลาเจนเนี่ยมันมีอยู่ 3 ชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือเป็นชนิดที่พบมากที่สุดในร่างกายเลยนะคะ ก็คือพบในพวกผิวหนังกระดูกนะคะ ชนิดที่ 2 ก็คือพบตามพวกกระดูกอ่อนตามข้อต่อนะคะ แล้วก็ชนิดที่3เนี่ยจะพบตามผิวหนังนะคะ กล้ามเนื้ออวัยวะภายในพวกหลอดเลือดแดงพวกนี้ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ วิธีที่แบบง่ายและสะดวกที่นุ่นเลือกก็คือ เราสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวคอลลาเจนพวกนี้มาดูแลร่างกายมาดูแลผิวของเรานะคะ ไม่ให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ มันไปเร็วกว่าอายุของเรานะคะ ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาแชร์ว่านะคะ วิธีในการเลือกเนี่ยเลือกยังไงนะคะ เจอกันใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ